วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าโตเต๋ฟิชชิ่งนะครับกับ ไผ่น้ำฟิชชิ่งนะครับ
โอ้โห ไม่ต้องกูละวัดแม่งเดี๋ยวกูละพังเลย ฝั่งนี้ที่ฝั่งเราที่เรานั่งอยู่เนี่ย
อุ้ยขันตกน้ำไหลขันตกน้ำ
เฮ้ยไปแล้วสองคันเลยสองคัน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 
กระโดดด้วยกระโดดด้วยกระโดดเอ้ย
น่าน่าไปเลยเฮีย โอ้ยแข็งแรง
ที่บูดอะไร ใหญ่อะ
เอาเอาเอาไปแล้ว
นู่นหลักปลา ปลาเริ่มเข้าแล้วแล้วไปแล้วใหญ่นั่นน่ะใหญ่นั่นน่ะ
อันนี้
เบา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 
เปียก
เอาแล้วใหญ่ครับเอาวิ่งวิ่งวิ่ง
ตัวใหญ่แล้ว ไปเร็วอยู่ถูกลุก
ครับก็ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
จะเจอกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับกับทีมงานชาวกระดี่ซิ่งออนทัวร์ของเรานะครับวันนี้ก็ หน้าดินครับ หน้าดินหน้าดินก็คุยกันมานานแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับบ่อลุงเทียนนะก็ทีมงาน มีสองสาวมาด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่า โตเต๋ฟิชชิ่งนะครับกับ ไผ่น้ำฟิชชิ่งนะครับ
โตเตะครับโตเตะ
โตเต๋เหยื่อนโรดครับเดี๋ยวรู้กันครับสงสัยจะสู้โตเต๋ไม่ได้นะครับวันนี้ก็ เรามาดูครับว่าค่าคันสามร้อยนะครับตกได้ทุกทุกปลาเลยนะครับสำหรับบ่อลุงเทียนนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน ผมมาบ่อลุงเทียนทีไรต้องบอกได้เลยว่าเจอบรรยากาศแบบนี้ตลอดนะครับ แต่ปลาบ่อลุงเทียนกินนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ เพื่อไม่การเสียเวลาไป ลุย ลุยลุย
แต่ตอนนี้ฝนตกแล้วเนี่ย
อีหลีแหละบอกให้มา เอา
เอาแล้ว เอาแล้วสองคันเลยเหรอ
เออเป็นไง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เป็นไงมันเชิงแล้วมันเชิงแล้ว เริ่มแล้ว
มาแล้ว ตัวใหญ่อ่ะ
เริ่มมาแล้วครับ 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 มาแล้วครับมาแล้วครับ
แอมแรกมาแล้วครับ
ไม่ต้องครับยกเลยครับรุ่นนี้ไม่ต้องครับ
ตามแม่งไม่ต้องกดหางกันหมด กดที่ละ ตั้งเยอะเลย
ผมจะไปเอาไม้ครับ
โอ้ยสั่นเจียมจับ
เป็นไงครับ เอาไม่ทันเลยใช่ไหมครับคันนู้นก็กินแล้วครับ ดึงๆแล้วครับ
อ่อน
ไม่ใช่คัน ไม่อันนี้มันอ่อนด้วย
นี่คันนี้
ฮะ อันนี้ก็กิน นี่ไงเอา เมื่อกี้กูมองอยู่แล้วอะไรมันกินได้
หนูคันนู้นกินเหมือนกันเหรอพี่เอาหนู
อะไรมันทันกันละมั้ง
สามคัน
ร่อนคันนี้ร่อนคันนี้ไปแล้วเนี่ยบอกกันมาบอกกันดูดูดิดูสาย บอกได้ไง มาเรื่อยๆนะครับ
ขาวมันจะมองเห็น
มา
นะ
เออเอานั่นแหละ
ดีด้วยเมื่อกี้เนี่ย
เออ ดีแล้วนั่น
เอา
แล้วแล้วแล้วอันนี้
เดี๋ยวมันอัดตัวเหี้ย ล่างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างนี่อย่าขึ้นไปงั้น รูดข้างล่างนี่
สองคัน สองคันสามคันแล้วเนี่ย
อันนี้อันนี้
ไม่อยู่ไม่อยู่ อยู่อยู่อยู่
เบิร์ดคันเบ็ดอยู่เบิร์ด
หยิบหน้ารอบไม่ต้องเปิด
ตรงกล้องคันนี้มันถึงที่แล้ว กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัววิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งกัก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 
ตกตกเบาเบา
เป็นไปที่หมูอะไร
ใหญ่อะ
คนตักเราเร็วสิ กล้องไปครับกล้องไปครับเบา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 
ไปโลฝาครับตรงอะไรก็ได้ครับไปจะคุย หมดเอาไป
นิดเดียว
ลองตัวนี้เดียว
เออมันเกิดมา
ไอ้สัตว์
เออบอกเอา
ร่อนให้แกเดี๋ยวเอาที่ย่างปลามาให้พร้อมกับถ่านแกบริการ
เปียก
โอ้โหใหญ่ครับเอาครับเอาครับดึงเลยครับ เดี๋ยวพอครับไม่ต้องไปงัดนะครับ เนี่ยนะครับ
เรื่องคอยขั้นนะขั้นคอยนะจะไม่อยู่ไง โอ้ยเย็ดได้เลยตัว เอาดูจ่อยไหมแกโอ้ยเชื่อ
โอ้ย
มีตรงนี้ พูดแล้วขาดวาจารย์
ขาด ป่าใหญ่ค่อยๆเขา
มันจะได้มุดอยู่เมื่อกี้
โอ้ป่าใหญ่ค่อยเขา
ไอ้ที่ตุ๊กแต่ว่า บอเบรก
ตุกเลย
เบรกมันอย่าง
ไปแล้วนะ
อันนี้ใหญ่ โอ้ยเข้ากล้องเลยครับ
ลูกเลิกแล้วทำอะไร
ไอ้ที่ตุ๊กเขาต้องเยอะ
ลาบครับลาบ
ให้หัวหน้าไปเลย
ลาบลาบ เอ้าว่าแล้วกูลืมใคร ไอ้นนท์ทำงาน
นนพาเมียไปหาหมอ
ขาดทีนะ จาน
พาเมียไปหาหมอ
ขาดแต่เนี่ยไปใช้เบสเจ้า
มาไปแล้ว
ถือดึงครับดึงนะครับเบาๆครับเบาๆ เปลี่ยนแล้วน่ะ เปลี่ยนแล้วน่ะสายเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเฮ้ย อย่างนี้ตะเพียน
พูดแล้ว ถูกแล้ว ยังยังยังไม่รู้
เพียนตะเพียน เพียนครับตะเพียนครับ
เที่ยนี่ประเด็นกว่าน้ำปีอยู่ ยกอย่าดูประเด็น้
โอ
เว้ยนั่น เหี้ย
มาหน้า ไปเลย
เฮ้ยเฮีย
โอ้ย
มา
นะไป
เลยเฮ้ยเฮีย
โอ้ย ต้นดูนี่ต้นดู เอาเอาก้อนเอาก้อนปล่อยมันนั่นน่ะ เอาเอา
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตกว่ะ รถรถรถอย่าวัดรถ เฉย ปาไปด้วย ฮะ
ก็
มึงไปไหน เดี๋ยวมันพูดอยู่ตรงหน้าดิ มันจะขาด
ก็
วิ่งไปนู่นดีกว่า เอาที่ก่อนเดี๋ยวไปบ้าน
สายเดิน
รถไปบ้านไปบ้าน
ซุก
ไปมาห้า
ยี่ซุกเหรอ ปล่อยมันแล่นน้ำก่อน
แรงไป ทีไหนชม
มาครับมาครับไปมาแล้ว
เปล่าไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรมึงเนี่ย ตักว่าว มีตักว่าวด้วย
ต้นมานี่ต้นมา
เดี๋ยวนะ
โอ้
เดี๋ยวนะ
ไอเต็มคอมันอ่ะ ไอเต็มอ่ะ
เดี๋ยวก่อนจะรถรอแป๊บครับจะรถครับ
มาครับนี่แต้มสวยหลุดมือตกน้ำซะ
ไปเร็วยี่ถูกยี่ถูก
โอ้ย
ทีนี้ตัวทีนี้ ไปสิโอ้โหไม่รู้จักหน้าที่เลยต้องให้บอกตลอดเลยเว้ย เออ เฮ้ยเข้าง่ายยังไง บ้าเปล่า เบาจริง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 
หวาน
เจี๊ยบ
แรงดียังวะ
แต้มครับสวยๆนะครับ
ตกเยอะมาก ตกเยอะจริงวัน
ใส่แว่นนะครับยี่สกใส่แว่นนะครับ
อยู่ตีจนถึงบ้าน คันเองไงด้วย โอ้ยโคตร เฮ้ยแข็งไว้แม่มาแล้วเว้ยแม่ ติดโรคหวานเจี๊ยบแม่
ปลานิลปลานิลปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่
ลอกไปก็ได้
ปิดลอก
มันไปอยู่ปิดตัวเดียวมันอยู่ในแถบนั้น ลอกตัวเนี้ยลอกหน่อยคือไม่อยู่แหวะแพงเลย
ปลานิลใหญ่
ตักเปล่าตักเปล่า วิ่งวิ่ง ร้อน
ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่
เฮ้ยใจเย็นเลยน้องทุกอย่างมีค่า ผมไม่อยากคุยครับปลาตรงอะไรก็ได้ เอาใครตรงได้ปลดเองด้วย
ครับหลังจากเมื่อเช้านี้ฝนตกมานะก็ ถือว่าเข้านะฮะช่วงหัวบ่อที่เรามาครั้งก่อนนะฮะ พอฝนหยุดรู้สึกว่าเงียบ ก็พักหนึ่งฮะเราก็เลยย้ายจากหัวบ่อมา ท้ายบ่อนิดนึงฮะดูว่าตามหาสายขาวฮะ ตะพดได้มาสองแต้มฮะ สายขาวเลยเรามาดูว่า ท้ายบ่อจะมีตัวให้เราเปล่าครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม ไป
เอาเอาเอาไปแล้ว เอาเอาเอาไปแล้ว
นี่นู่นหลักปลา ปลาเริ่มเข้าแล้ว
ที่ตักวะ
ที่ตักนะ
ไปรถที่ตัก
โอ้ย
ปลาอะไร โอ้ยยกไปแล้ว เออ
ครับหลังจากเงียบไปนานฮะเออมาอีกแต้มนะครับ ศกครับไรแว่นนะ
เสียไก่
ตักอยู่สองคนน่ะตักอยู่ผู้เดียวมันสองคน
เนี่ย
ไก่
บรรยากาศทำกับข้าวนะครับต้มปลานะครับ ข้างบ่อเลยนะครับต้มปลา บรรยากาศทีมงานนะครับ
บอกนี้ว่าวันนี้เงียบนะเนี่ยปกติมันจุ๊บจ้ำจุ๊บจ้ำ
เอาตรงไหนอาจารย์
นี่คืออะไร
ยืดเลยเหรอ
ตรงนี้แหละ
วางนี่แล้วก็เอา
กองมาดิ
เนี่ยกล่องวางบน
หม้อบนนั้นน่ะ
ตรงเนี้ย
มันจะได้ไม่ไม่ร้อนให้นั่น
บริกีเลย
เนี่ย
ลืมของปลา
เอาอะไรมาลองไหม
ครับก็เป็นอันว่า
เสร็จสิ้นภารกิจ
ทางเดินทำงานตกปลา ต้องเดินด้วยต้มปลาครับ วันนี้ก็เต็มสเต็ปครับ มีการต้มปลานะครับ ข้างบ่อนะครับ ก็
เอาถือ อบโคน
นิดหน่อยฮะช่วงนี้ก็แดดออกฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อฮะหลังจากทานข้าวกันเรียบร้อยนะครับ
เปิดมากินไป
มาครับกินข้าวด้วยกันครับ
ไอ้พดมึงไง
ไป
แกงปิ้งอยู่หลังรถกูน่ะ
เอาต้มปลาไปยัง
แกงปิ้งหมีนี่ไง
ของแท้โอ้โหแจ๋วขาหมอ
บรรยากาศกินข้าวนะครับ
สอนมาแถบกันตรงมือครับโอ้โหแจ๋วแล้วไปจบผักกันจองไปดิไหลบัวดิไหลบัว
ไหลบัวเลย
อืมไหลบัวแจ๋วเลย
มาเด้อครับกินข้าวครับ
ของแท้ครับของดีครับ
ครับ
ครับแจ๋วครับ
ปลาครับกลางวันครับ
แล้วอืม
ปลาต้องกินปลาครับ
มีปลาเผา
จับเลยพี่น้อง
มีปลาเผาด้วย
อืมสุดยอด
เอาน้ำส้มตำเลยมา
ร้อนไอ้ร้อนเร็ว
ไปแล้วไปแล้วใหญ่นั่นน่ะใหญ่นั่นน่ะ
อันนี้
เบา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 เอา
ๆเล่นในโทรศัพท์เว้ย
โอ้โหนวลแต่ตัวใหญ่โอ้มันสองตัว ปลาทูเหรอปลาทูเหรอ
อันกลางเลย
ไอ้เหี้ยว่าแล้วปลาทูโอ้นี่ถ้าไซส์นี้โอเคอยู่
พอได้อยู่นะครับแฝดแฝด
ดูปรุงดิ
จระเข้อ่ะกัดกระดีเละหมดเลย
ร้อนร้อนขัดไปแล้ว
ตัวใหญ่อะ
เบาเบา
ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
วิ่งเข้าเลย
กัดกระดี
วิ่ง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 
บิดหมดอ่ะ
จระเข้
วิ่ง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 
ตัวใหญ่แล้วยี่สุกเนี่ยยี่สุกจริงเหรอโอ้เอาเลยยี่สุก
ไปแล้วครับสองกว่าครับสองกว่าครับ
โคราชหวานเจี๊ยบ
โบราณบัดเจี๊ยบ
ต้องมาหน่อยมาหน่อยแล้วโคราชอะ
มีแม่หัวเราะกากเลยไอ้เหี้ย
อะไรอะไรนะพี่พี่พูดว่าไงนะ อะไรอะไรเด็กพิษณุโลกเลยนะ
โอ้ย ก่อนนี้ตั้งแต่อยู่โรงเรียนแล้ว
พูดพูดว่าไงนะ
เด็กที่โลกรักใครรักจริง
อ่า
แล้วก็ทิ้งมีบ้างบางหนแล้วก็หลอกมีบ้างบางคน
โดนเด็กโคราชหวานเจี๊ยบเลย
ปากเจี๊ยบ ตายแล้ว
โอ้โห ไม่ต้องกูละวัดแม่งเดี๋ยวกูละพังแม่งเลย
โอ้ยปลาใหญ่เลย
พังแม่งเลย
ร้อนร้อน
เฮ้ยตัวใหญ่
ร้อนร้อน
ตัวใหญ่เฮ้ย
ตัวนั้นกู วัดแม่งยิงกูอ่ะสองตัวเนี่ยอยู่
โอ้ยตัวใหญ่ตัวน้อยอ่ะ
อยู่ที่ไหน บอกแล้วแยกออกอากาศ
ตัวใหญ่
เออบางเกลือมันอยู่แถวนี้แหละเลยบาง
กลับแล้วเนี่ย
นี่ว่าเลยบางวัวจะอยู่ริมฝั่งนี้ริมฝั่งเราที่เรานั่งอยู่เนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยไปเลยคันเลยคันสอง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 คัน
กระโดดด้วยกระโดดด้วยกระโดดเอ้ย
โอ้ยตกตก
ตกตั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 ก
แม่ วันนี้มันก่อนคัน ยกลากเลยกู วิ่ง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 
เข้า
กูเตียปัดเตียนเข่าเนี่ย
เบ็ดตัวนี้โอเคอยู่เนี่ยเบ็ดตัวนี้สั่งมา
โคราชหวานเจี๊ยบ
หมายแต้มครับไซส์สวยครับ
ใช้เบ็ดอะไร
สั่งมา ตัวละสอง
มีว่าตอนประตู
เราเรา
แปดพันห้าเก้าพันเนี่ย จะมีเล่มด้วยนะต่อภาษีได้นะ
ยี่สกก็เอายี่สกก็เอา
ใหญ่
สี่คือ
ยี่สิบแล้วเหรอ
ข้อมอะไร
จานคอมพนู้นนี่เดี๋ยวพนู้นเปล่าคอมมา
ล่าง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 
จะได้ แอล บี อาร์ ให้ร่อนร่อนก็จะได้นะ หลงไหลเลยรู้หายขี่ไปดับ เฮ้ย วิ่ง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  เบาดิเบาดิเปิดหน้ารอบไปก่อนจานเปิดหน้ารอบไปก่อนเดี๋ยวมันขาดเออ เออให้มันวิ่งก่อนเออ เย็นเย็นเย็นเดือกัน เออรีบไปไหนครับเออ หมุนเข้ามาดิหมุนกันดิหมุนรอบเข้ามาดิ แล้วรอบมันหมุนจะเข้ามาเนี่ย
เกี่ยวตรงไหน
เย็นเย็นเบาๆเบาๆเออให้มันเหนื่อยกัน สวยงามสวยงาม ที่ตกอยู่แล้ววันนี้หวานนี่ไงหวะ
ตะเพียนใหญ่
เพี้ยนบ่ โอ้ยสวยแหม
พี่โลกหวานเจี๊ยบ
ชัยภูมิอยู่ที่ไหนอยู่ที่ผมครับชัยภูมิอยู่ที่ผม
เอา
เอาด้วย
เออ
ชัยภูมิครับหวานเจี๊ยบครับเฮ้โรยเศษ
เพี้ยนใหญ่อะ
ไซส์สวยนะครับตะเพียน วัดกระจายนะครับ ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับ
อ้าวหลุด <laughs> ทำไมปลายหลุด
ไซส์สวยครับ
อะไรวะน่ะตัวปลายเบ็ด
นี่ ลอกลั่นครับลอกลั่น
รายการ สวยๆเขาเรียกปลาอะไร ปลาเค็ม
ปลาเค็ม
ใช้ปลาเค็มนะครับ
ไอชื่อตัวเต๋ ก็เหยื่อพี่นี่ไง
แต่วันนี้เหยื่อตัวเตะไม่ทำงานนะครับ
เหยื่อตัวเต๋ไม่ทำงานเลยวันนี้
สายวิ่งเป็นโดนครับ ไหน
เก็บของ ปลาเค็มครับเต็มกำมือ
กี่ตัวแล้ววะเนี่ย นี่ของพี่เบิ้ลตัวใหญ่
ลงเป็นกินนะครับ
อืมของใครอีกตัวหนึ่ง
สายวิ่งครับ หลุดโอ้โห
ปลาเค็มครับผม
รถกลับก่อนนะ
อืม
กลับกันเถอะ
กลับไหมเขายังไม่กลับกัน แล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว
เปิดกุ้ง
อ่าจะเข้าใช่เหรอ
ได้สายมีสาย
กลับแล้ว
โอ้โหกุ้ง
เอาถุงนั้นให้ผมสักนิด
ใกล้เกิน
อื้อหือ โอ้ไซส์โอ้สวยสวยสวยดีดีใจเย็นใจเย็น ไซส์ใหญ่ครับโอ้โห
ได้การได้การ
ไซส์สวยครับตัวนี้ไซส์สวย โอ้หน่อยครับ
เย้
ไซส์สวย
ตัวเลยเลย แล้วเอากุ้งไว้หน่อย
มีไซส์อยู่
เอาอีกแล้วครับปลาเค็ม
โอ้โหเอากันใหญ่เลยนะ
ใส่เลย
โอ้โหสวยเลย นั่งก่อนนะ กู
เออดูสาวเปิ้ลครับสาวเปิ้ลครับ อืมใจนี้
หลายแต่อายุ
นะครับ อืม มาครับ
ไปเค็มครับ โยนนะครับ
อือสาวเปิ้ลวิ่งครับสายวิ่งครับ
เปิ้ล โลกว่าครับตอนนี้โอ้โห ยังแห้งยังคัก
สายวิ่งไม่ได้นะครับ สายวิ่งเป็นโดนนะ
วิ่งไม่โดนนะต้องวิ่งไม่โดนนะ
อือลอยครับลอย
ไปตัวครับ ปลาเค็ม
ครับนี่นะ โอ้โห โอ้โหเป็นไงครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
ทำอะไรกันไม่รู้ครับ
เขาทำอะไรกันก็ไม่รู้
อย่างนี้ครับ โคตรโหดโคตรโหด
นี่ครับมาอีกหนึ่ง
โอ้ เข็มปิดเลยใส่นี่
เขาทำอะไรกันครับเนี่ย
อย่าบอกนะมาเมื่อกี้นี่แค่นี้เหรอ
เขาทำอีหยังกัน ตัวเอียงเลยครับ
แน่นจริงๆครับปลาเค็มวันนี้ ปลาเค็มแน่นๆครับ สุดยอดครับ
ครับก็เป็นอันว่าปิดคลิปนะครับวันนี้สำหรับทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์ของเรานะครับก็ สายขาววันนี้ได้สองสามฮะพลาดนิดนึงนะครับบ่อที่เราเคยได้วันนี้ก็ค่อนข้างเงียบแต่ก็มีตัวแทนออกขึ้นมาเยอะเลยครับยี่สก ไซแวนไซนี้ก็สามโลฮะก็ นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์ของเรานะครับ สำหรับเหยื่อนะครับ เดี๋ยวหัวหน้าวิรัตเดี๋ยวน้าน้องสุโลจะลงไปในเพจอีกทีนึงนะครับของพายน้ำฟิชชิ่งของเรานะครับ ก็เดี๋ยวมาติดต่อกับน้าวิรัตได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์ของเราก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ
อืม อืม
เอาถุงมือไป
อื
หน้าเลยหน้าเลย
ม มันสุดยอด